ฝ่ายรัฐบาลก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา หกนาฬิกา
พวกกบฏวังหลวงได้แตกพ่ายหนีไปตามที่ต่างๆ โดยหัวหน้ากบฏซึ่งก็คือนายปรีดีพนมยงค์ได้หลบหนีไปซ่อนตัวที่บ้านร้างฝั่งธนบุรีโดยการช่วยเหลือจากข้าราชการปลัดอำเภอคนหนึ่งจนกระทั่งได้หลบหนีออกนอกประเทศอีกครั้งก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศจีนในอีกห้าเดือนต่อมาและไม่เคยได้กลับมาเหยียบประเทศไทยอีกเลยจนวาระสุดท้ายของชีวิต
การลี้ภัยของนายปรีดีในครั้งนั้นมีหลายคนนะครับที่พยายามให้ข้อมูลบิดเบือนว่าเป็นเพราะถูกผู้มีอำนาจขับไล่ออกนอกประเทศทั้งที่ความเป็นจริงเราก็เห็นกันว่าปรีดีพนมยงค์ลี้ภัยไปเองเพราะมีโทษกบฏ ความสกปรกและความน่ารังเกียจของการก่อกบฏครั้งนี้ก็คือการอ้างหรือโหนเจ้าด้วยการปลอมพระบรมราชโองการอ้างพระนามพระมหากษัตริย์ขึ้นซึ่งนอกจากจะทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ขณะนั้นเสด็จประทับอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ระคายเบื้องพยุคลบาทแล้วยังเป็นการโยงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองอีกด้วย
และการกระทำที่ถือว่าเลวร้ายที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่กลุ่มกบฏใช้พระบรมมหาราชวังหรือวังหลวงซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นมรดกของชาติเอามาเป็นที่กำบังในการก่อกบฏโดยคิดว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยคงไม่กล้าที่จะทำอะไรวังแน่ๆและถึงแม้ว่าในหลวงจะไม่ได้ประทับอยู่ในวังแต่ก็เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับในการเข้ายึดวังหลวงไม่ว่าจะมองด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
และในช่วงเวลานั้นพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่แปดก็ยังประทับอยู่ในวังเพราะว่ายังไม่ทันได้ถวายพระเพลิงทำให้การกบฏครั้งนั้นถือเป็นการเหยียดหยามน้ำใจคนไทยทั้งประเทศอย่างมาก และผู้ที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมกับการปลงพระชนม์ในหลวงรัชกาลที่แปดซึ่งก็คือเรือเอกวัชรชัยชัยสิทธิเวชก็มีส่วนร่วมสำคัญในการกบฏครั้งนี้ด้วย
และนี่ก็คือเหตุการณ์กบฏวังหลวงการก่อกบฏครั้งเลวร้ายครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ย้ำให้เห็นถึงความขัดแย้งและการแย่งอำนาจกันเองของฝ่ายการเมืองโดยดึงสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องและยังเป็นสาเหตุสำคัญในการลี้ภัยออกนอกประเทศของนายปรีดีพนมยงค์อีกด้วย
เอ๊ก็น่าแปลกใจนะครับที่กบฏในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่มีพระองค์เจ้าบวรเดชเป็นหัวหน้าถูกเรียกว่ากบฏบวรเดชแล้วในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็เกิดกบฏนายสิบในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก็มีกบฏพระยาทรงสุรเดชซึ่งทุกครั้งก็จะตั้งชื่อตามหัวหน้าผู้ก่อการใช่ไหมครับแต่ว่าทำไมในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เขาถึงตั้งชื่อกบฏตามสถานที่ว่าเป็นกบฏวังหลวงนะครับไม่เรียกตามชื่อหัวหน้ากบฏว่ากบฏปรีดี
อืมหรือว่านี่เป็นการตั้งใจให้เกิดความคลุมเครือครับว่าใครเป็นผู้ก่อการเพราะว่าบางคนได้ยินชื่อกบฏเนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่าทางวังเนี่ยเป็นฝ่ายก่อการกบฏ
หรือถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเขาต้องการให้คนลืมๆไปซะว่าปรีดีพนมยงค์เป็นหัวหน้าคณะผู้ก่อการในครั้งนั้นซึ่งเป็นการทำรัฐประหารที่ไม่สำเร็จจนกลายเป็นกบฏ